จงส่งเสริมเยาวชนไทย ให้มีนิสัยรักการอ่าน
พวกเรามาจำเรื่องสีตบมือสีดำคือ ดังๆ สีแดงและคือสระตัว ต่อไป พวกเรามาจำเรื่องสี สีน้ำเงินคือตัวสะกดดังๆลูก สีเขียวหมดจดคือวัน สีเขียวอ่อนๆคือตัวการัน ทีนี้นะคะนักเรียนนั่งลงค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า เราลองมาบอกคุณครูที่ว่า ออกเสียงตามตัวพยัญชนะนะคะ อันนี้คือตัวอะไรคะเสียงออกเสียงด้วยอ่านให้ฟังหน่อย ฮะ ตัวอะไรนะคะ ต่อไป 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 ฮะ ออกเสียงด้วยเนาะ ต่อไป
อย่างน้อยพวกเราก็มี
ตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้ก็ได้นักเรียนตรงนี้ก็ได้นะ ลูกมา อยู่เฉยๆแม่มาใจเยอะ ใจมาก เราก็ เอาขึ้นมา คุยกันนะคะให้คุยกันว่าเราจะเอาตัวไหนมาก่อนมาหลัง ไปทางโน้นก็ได้นะคะ
ไหนขอดูหน่อย เอาไป ใครได้ก่อนสองคนนี้สองคนนี้สองคนนี้ เอาไม่ สามคนเลย บอกว่าห้ามซ้ำกันอันนี้ เฮ้ยจบแล้ว เราเชิญนี้เหรอใช่ใช่
อันไหนมาก่อนมาหลังลูก เป็นไงคะกลุ่มนี้ นะคะว่าเราเรียนวันนี้ เรียนเกี่ยวกับพยัญชนะนะคะ พยัญชนะนักเรียนสังเกตดูเป็นสีอะไรคะ พยัญชนะคะสีอะไร พยัญชนะ สีอะไรคะ ตัวสระสีอะไร ตัวสระคือสีแดงนะคะ แล้วตัว พยัญชนะตัวสระวรรณยุกต์สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวนะคะ แล้วตัวกำลังสีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวอ่อนเอาทีนี้บอกคุณครูหน่อยคุณครูจะถามอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพยัญชนะสีอะไร พยัญชนะสีอะไร
ดำ
พยัญชนะสีอะไร สระสีอะไร ตัวสะกดสีอะไร พยัญชนะสี ดำ สระสี แล้วสีเขียวคืออะไร สีเขียวคือ สีเขียวอ่อนคือ ตัวกาลันนะคะ พอนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียน พยัญชนะหรือเขียนตัวสระที่นักเรียนชอบใส่ลงใบงานคนละ10 ตัวนะคะ คนละ10 ตัว คุณครูแจกใบงานเลยนะคะมารับเข้าแถวมารับใบงานก่อนค่ะ เข้าแถวมา